มาโค รูบิโอเคยยอมรับแล้วว่าสงครามยูเครนได้กลายเป็นสงครามตัวแทนระหว่างสหรัฐอเมริกาและ russia
It's been very clear from the beginning that President Trump views this as a protracted, stalemated conflict. And frankly, it's a proxy war between nuclear powers, the United States helping Ukraine and Russia. And it needs to come to an end.
เฮนรี่ คิสซินเจอร์เคยกล่าวคำลือลั่น To be an enemy of United States can be dangerous, but to be a friend is fatal. แต่วันนี้ Brussel การถกเถียงเรื่องทรัพย์สิน russia ที่ถูกอายัดยังคงอยู่บนโต๊ะ นี่คือการเคลื่อนไหวที่ทั้งโลกกำลังจับตามอง และรัฐมนตรีต่างประเทศเบลเยียมแม็กซิมเพรโวกล่าวอย่างชัดเจนว่าการยึดทรัพย์ไม่ใช่ทางเลือก เพรโวเคยเตือนว่าการยึดทรัพย์สินของ russia หากทำโดยไม่มีคำตัดสินทางกฎหมายอาจก่อให้เกิดช็อกระบบทางการเงินครั้งใหญ่ในยุโรปและสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อความน่าเชื่อถือของเงินยูโรคำเตือนนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเพราะเบลเยียมคือที่ตั้งของยูโรเคลียร์ศูนย์กลางชำระบัญชีที่ถือครองทรัพย์สิน russia ที่ถูกแช่แข็งเกือบ สองแสน ล้านยูโรจนถึงตอนนี้กำไรจากดอกผลถูกส่งไปช่วยยูเครนแต่ด้วยทรัพย์สินจริงยังคงแตะต้องไม่ได้และทำไมล่ะครับ เพราะผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าหากยุโรปทำลายหลักฐานการยึดทรัพย์สินของรัฐความเชื่อมั่นในเงินยูโรอาจสลายไปนักลงทุนเอเชียและตะวันออกกลางอาจถอนทุนสำรองเงินทุนอาจไหลออกต้นทุนการกู้ยืมจะสูงขึ้นและค่าเงินยูโรอาจอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงประเด็นนี้ยังเป็นการเมืองโดยตรงประเทศทางตะวันออกและวอชิงตันกดดันให้ยึดทรัพย์เพื่อช่วยยูเครนแต่เยอรมนีฝรั่งเศสและตอนนี้เบลเยียมกลับยืนยันให้ระวังหากก้าวข้ามเส้นทางกฎหมายยุโรปเสี่ยงที่จะสูญเสียความน่าเชื่อถือของระบบกติกาของโลกคำถามชัดเจนยุโรปจะสามารถสนับสนุนยูเครนอย่างเข้มแข็งไปพร้อมกับการรักษาระเบียบการเงินที่ค้ำจุนพลังระดับโลกได้หรือไม่หรือการกระทำที่ตั้งใจจะลงโทษมอสโกกลับจะทำลายความเชื่อมั่นในหัวใจเศรษฐกิจของยุโรปเองหรือเปล่าสำหรับประเทศไทยการถกเถียงครั้งนี้คือกระจกสะท้อนหากเงินยูโรสกุลเงินสำรองอันดับสองของโลกสามารถถูกสั่นคลอนได้ด้วยการตัดสินใจทางการเมืองแล้วสิ่งนี้หมายถึงอะไรสำหรับประเทศเล็กๆที่ต้องพึ่งพาเสถียรภาพการค้าหรือเปล่าและความยุติธรรมควรถูกแสวงหาด้วยทุกวิถีทางหรือไม่หรือว่ากฎหมายต้องยืนอยู่เหนือการเมืองเสมอและนี่คือ Zircon Show ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ